ใช่
งั้นเราเข้าหมวดวิชา
หมวดวิศวะ
เริ่มต้นด้วยวิชาอะไรก่อนดี
drawing นะ
อ่ะเป็น drawing ครับ drawing ก็คือเขียนแบบอ่ะเขียน
เขียนแบบ
เขียนแบบเขียนแบบวิศวกรรม
แบบเป็นยังไงพี่ยู
มันสำคัญยังไงอ่ะ
อธิบายไง สมมุติถ้าไปทำงาน
อืม
ถ้าไปทำงานเนี่ยเวลาเขาคำนวณโครงสร้างแล้วกันหรือว่าเป็นโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งเขาจะไม่ได้คำนวณคนเดียวโอ้ถ้าโปรเจกต์เหมือนถ้าเป็นตึกใหญ่ใช่ป่ะ
อืม อืม
ร้อยชั้นเงี้ย
อืม
มีวิศวกรคำนวณคนเดียวมึงตาย มันก็ต้องแบ่งกันคำนวณ
อืม
part นี้คนนี้คำนวณ part นี้คนนี้คำนวณซึ่งเวลาเราคำนวณกันมันก็ต้องแบบส่งข้อมูลกันว่าเอ้ยคำนวณมาได้แรงตรงนี้ว่ะเป็นอย่างนี้ว่ะเราดีไซน์ไว้แบบนี้ว่ะ
อืม อืม อืม
ต้องให้อีกคนหนึ่งรู้เรื่องด้วยมันจะได้ co งานกันได้
อืม อืม
ซึ่งเวลาเขา co งานกันเขาใช้ drawing เนี่ยเป็นตัวสื่อกลางเป็นภาษาตรงกลางที่ใช้ในการสื่อสารว่ารูปเป็นอย่างนี้โค้งตรงนี้โค้งอย่างนี้เราก็ต้องลง
อืม อืม
detail อีกว่าโค้งโค้งแค่ไหนโค้งมากโค้งน้อยเราจะใช้อะไรบอก
อืม อืม
อืม
ก็รัศมีความโค้งก็มา
อืมอ
มีรัศมีส่วนืโค้งความความยาวมีแน่นอนใช่ไหมล่ะแต่
ม อืม
มันจะมีภาษาของเขาว่าถ้าให้ขึ้นรูปเป็นสามมิติอ่ะมันต้องใช้ต้องโปรแกรมแล้ว
อ่าอ่า
มันไม่สามารถสื่อสารอะไรง่ายๆแต่ drawing เนี่ยสามารถเอา รูปสามมิติมาวาดเป็นสองมิติแล้วก็ให้วิศวกรแบบอ่ะคุยกันได้ว่าอ๋อไอ้นี้คือวงกลมนะไอ้นี้คือเป็นเป็นแท่งทรงกระบอกนะไม่ใช่เป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าอะไรอย่างเงี้ย part แรกจะ
อืม อื ม อืม อ่า อ๋อ
feel ประมาณว่าภาพฉายนู่นนี่นั่นคล้ายๆกับพวกสถาปัตย์ไม่รู้เดี๋ยวนี้เป็นไหมแต่แต่ก่อนเนี่ยก็คือเขาให้เขียนมือใช่ไหมพอเขียนมือปุ๊บถ้าเขียน
อ๋อ อืม
ลบเยอะ
โดนหักคะแนน
ยังลบไม่ดีโดนหักคะแนน
โอ้ผมจำได้เลยว่าดออิ่งนี่โดนหักยับยับครับ
เน้นความเนียบสิ่งหนึ่งที่ทำให้ทำให้ผมแบบว้าวมากนะวิชาเขียนแบบคือเฮ้ยเราสามารถเขียนวงรีได้ว่ะ
อ๋อ
โดยการใช้วงเวียนอ่ะ
อ่าอ่า
ใช้วงเวียนวาดเป็นวงรีได้
ใช่
มันมีหลักการอยู่ใช่ไหม
ใช่มันมีหลักการวาดอยู่ใช่
มีศาสตร์มีศาสตร์และศิลป์เออ
สมมุติว่าบริษัทที่เราไปทำงานเขาสั่ง
อืม เออ
import เครื่องจักรมา
เออ
แล้วอ่ะเขาก็ส่งมาเป็นเครื่องจักรแหละอ่ะสมมุติเนี่ยส่งมาเป็นเครื่องจักรก็ใช้งานได้แต่พอเครื่องจักรมีปัญหา
อืม อืม อ่า
เราเป็นวิศวกรในโรงงานเขาก็จะมึงไปดูดิ
อืม เออ
แล้วเราก็กูดูแค่เครื่องจักรไม่ได้
เราต้องเปิดคู่มือซึ่งคู่มือก็คือ drawing
<laughs> ต้องเปิดเครื่องมือ
มา
อีก
ก็คือ
เป็นรูป
ใช่มาเป็น
drawing เออ
เลย
รูปนะครับแต่ละชิ้นส่วน
ก็
ใช่
ก็สำคัญวิชาที่สองเราอะไรดี
เอาเป็นอะไรดีเป็นวิชาเขียนโปรแกรมไหม
เออ programming นะคนหลายคนน่าจะสนใจ
อ่ะ อ่ะเป็น เออเป็นเป็นวิชา computer programming นะครับคือ
อืม
computer programming อ่ะจริงๆแต่ละมหาลัยแต่ละภาควิชาก็เรียนไม่ค่อยเหมือนกันนะ
อืม
อืม
เออก็คือ
ใช้ภาษาไม่เหมือนกันว่างั้น
ใช่ภาษาแต่ว่าไม่เหมือนกันเนี่ยก็คือมันก็จะมีรากฐานที่คล้ายกันนะครับภาษาที่ไม่เหมือนกันเนี่ยมีอะไรบ้างก็คือมีภาษา
อืม
C
อืมภาษา C
นะครับมี C พัดพัดแล้วก็บางมหาลัยหรือว่าบางภาควิชาก็ใช้
อ่า
Python นะครับเท่าที่ได้ยินเนี่ยใช่แล้วที่ได้ยินก็คือจะมีสามตัวนี้แต่ว่าไม่ต้องกลัวว่าคนที่เรียนไม่เหมือนกันแล้วจะเขียนโปรแกรมไม่ได้ก็คือภาษาหลักๆเนี่ยมันจะมีโครงสร้างที่คล้ายกัน
อ๋อ Python กำลังฮิตใช่ไหม สามตัว อืม
อืม
อย่างเช่นเนื้อหาของมันอ่าโอเคเขาก็จะสอนน้องเขียน flowchart ของการเขียนโปรแกรมก่อนก็จะมี
อืม
standard ในการทำ flowchart ต่างๆลงมา
flowchart นี้ช่วยอะไร
มองลำดับ
ช่วยในการเออมองลำดับเหตุการณ์ในการเขียนโปรแกรมต่างๆว่าควรจะทำอะไรก่อนทำอะไรหลังให้คำสั่งยังไง
อืม ก็เหมือนเป็นการวางแผนว่างั้น
ใช่ใช่เหมือนเป็นการวางแผนใช่
ว่าโปรแกรมจะทำงานยังไงจากไหนไป
อ๋อ
ใช่
เออ
ไหน
พอเรียน flowchart เสร็จก็แรกๆเนี่ยอาจจะเรียนเกี่ยวกับ ชนิดของตัวแปรเออชนิดของตัวแปรใช่
ลงเป็น detail ของตัวแปร
ก็แต่ว่าแต่ละภาษา
มันเป็นภาษาแบบ programming เลยเนาะเป็นแบบตั้ง
ใช่คือคือ
เหมือนเป็นภาษาหนึ่งเลย
ตัวแปร
คือสมมติว่าเราเขียน
ไม่ใช่ตัวแปร x y ก็เออ
ไม่ใช่คือสมมติว่าเราเขียนเลขหนึ่งเนี่ยก็คือโปรแกรมจะต้องรู้ว่าเนี่ยคือนี่คือเลขหนึ่ง
เออ
เออถ้าเราเขียนเป็นตัวอักษรโปรแกรมก็ต้องรู้ว่านี่เราเรากำลังใช้ตัวอักษรอยู่มันก็เลยต้องเป็นพื้นฐานสุดๆของการเขียนโปรแกรมนะครับก็คือการ
อ่า
เกี่ยวกับตัวแปร
วิชาพื้นฐานก็มีแบบ
อืม
วิชา static เกี่ยวกับพวกคำนวณแรงอะไรเงี้ยแต่เขาให้เขียนโปรแกรมคำนวณแรงทุกจุดที่อยู่บนชิ้นนี้
อืม โอ้
ซึ่งถ้าคำนวณมือก็คือน่าจะมีเป็นพันนะแต่เขาก็ให้เหมือนเหมือนเป็นจาก
อ่า
textbook นะเป็นเหมือนเป็นโจทย์ของเขานะเออ
อืม
ให้หาทุกจุดจุดนี้จุดนี้จุดนี้ให้สร้างมันเป็นฟังก์ชันเลยโดยโดยต้องใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์นั่นแหละเพราะว่า
อืม อ๋อ อืม
ถ้าคำนวณมือน่าจะน่าจะไม่ไหว
การเขียนโปรแกรมก็ทำให้เป็นวิธีที่ง่ายทำให้ทุกอย่างง่ายใช่รวดเร็วขึ้น
อืม รวดเร็วขึ้น อ่ะวิชาภาคตัวต่อไปก็จะเป็นแบบที่สอนโดยตรงนะครับก็เป็นวิชา
อืม อืม
static
static นี่เรียนเกี่ยวกับอะไรพี่
static เนี่ยจะเป็นกลศาสตร์
อืม
ของฟิสิกส์เนี่ยเอามาใช้แล้วนะครับ
อืม
อืม
แต่ว่าจะเป็นการคำนวณที่มัน มันไม่ได้ลึกขึ้นแต่มันเป็นเชิงใช้งานมากขึ้นใช้งานหมายความว่าตัวเลขมันจะไม่ไม่ลงตัวเท่าไหร่ละ
อืม อืม
เออตัวเลขไม่ลงตัวแล้วต้องใช้เครื่องคิดเลขเยอะการคำนวณก็จะเยอะขึ้น
อืม
ถ้าเป็นฟิสิกส์อย่างคำนวณแรงก็เอาแบบสองมิติพอละแกน
หนึ่งนะ
x แกน
เออ
y
ใช่แต่ว่านี่ก็จะเป็นแบบสามมิติแต่จริงๆแล้วภาพรวมของ
อืม อืม
static เลยก็คือเราจะคำนวณเพื่อหาแรงเฉยๆ หาแรงให้ได้ว่า
อืม
จริงๆมันก็เหมือนแบบ สมมุติว่าถ้าโครงสร้างหนึ่งมันพังขึ้นมา สิ่งที่เราต้องรู้ว่าทำไมถึงพัง
อืม
เออแล้วพังเพราะต้องมีแรงแน่เป็นส่วนประกอบ
อืม อ่า
เนี่ย static คือลงเจาะลึกเลยแรงมึงเท่าไหร่ยังไง
อืม
มีทิศทางยังไงแล้วมัน
อืม อืม
มัน ถ้าแรงถ้าถ้าแบบโครงสร้างซับซ้อนจะหายังไงมันเป็นแบบนี้นี่คือ static เหมือนก็จะเป็นราก
อืม อืม
รากฐานวิชาอีกวิชาหนึ่งแล้วก็เอาไปใช้ต่อในแบบอ่ะคำนวณโครงสร้าง
มันเป็นวิชาภาคตัวแรกๆเนาะที่วิศวกรเนี่ยจะต้อง
ใช่
จะต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวให้เร็วที่สุด
ใช่ มันจะปรับตัวค่อนข้างเยอะเพราะว่า
ใช่ใช่
เหมือนตรรกะความคิดเขาจะเริ่มจริงจังคนละแบบ
อืมใช่
ไม่ได้จริงจัง เรื่องความรู้องค์รวมแล้วแต่ว่าเป็นจริงจังเรื่องความถูกต้องของส่วนนี้
เออ ใช่เพราะเราเพราะว่าวิศวกรก็ต้องรับผิดชอบอะไรอย่างนี้เยอะใช่ครับอืม
ประมาณนั้น ใช่ ถ้าไปเซ็นแบบแล้วก็เหมือนตึกพังขึ้นมาก็คือก็เราก็
อืม
ถามหาวิศวกร
เข้าคุก
ใช่ใช่ครับติดคุกกันไป
ก็ขึ้นศาลอะไรว่าไปมันก็
เออ
sensitive อยู่
ใช่ครับผม
นี่คือแบบ static ประมาณนี้มันก็จะอิงกับ drawing หน่อยๆนะเพราะว่ามันดึงภาพจาก drawing มาคำนวณต่อ
อืมอืมอืม
อืม
อืมครับ
เราลือเสียงเราอ้างมาว่าวิชาเนี้ยท่องจำเยอะมาก
วิชานี้ชื่อว่าวิชา Material ครับ เป็นภาษาไทยก็คือวัสดุวิศวกรรม
อ่า
นะครับ จริงๆแล้ววิชาเนี้ยมันก็คือการเรียนเกี่ยวกับวัสดุนั่นแหละนะครับ
อืม
ลงรายละเอียดเกี่ยวกับโครงสร้างของวัสดุอ่ะอาจจะแบบซูมลงไปดูถึงอะตอมของมันว่าอะตอมของมันจัดเรียงยังไงก่อนเลยในในบทแรกๆนะ
อืม ก็คือเอาเคมีมาใช้
เออ เออมันมันเป็นเป็นเคมีหน่อยๆ
กึ่งกึ่งเคมี
ใช่กึ่งกึ่งเคมีว่าโลหะชนิดนี้มีการจัดเรียงแบบนี้ดังนั้นมันก็เลยมีสมบัติแบบนี้เกิดขึ้น
เคมี อ๋อ ก็คือเน้นเน้นโลหะอย่างนี้ป่ะ
อืม
เอ่อโลหะเป็น part ที่ใหญ่ที่สุดแล้วกัน
อ๋อ
ใช่ครับพอหลังจากที่เรียนเจาะลึกไปถึงโครงสร้างของ
โลหะ
โลหะเอ่อโครงสร้างของวัสดุต่างๆเนี่ยก็จะซูมออกมาแล้วก็ไปดูที่ชนิดของวัสดุต่างๆซึ่งก็เริ่มจากโลหะ
เออ เออ
อ่าครับโลหะเราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีคุณสมบัติต่างๆยังไงผมว่าคนที่เรียน material ทุกคนเนี่ยน่าจะจำได้เลยเพราะว่ามันยากเลยก็คือการศึกษา phase diagram ของ
งา
ของวัสดุโลหะใช่มันก็จะแบบอุณหภูมิเท่านี้ความดันประมาณนี้
ทำยังไงถึงได้เฟสแบบนี้มา
ใช่ใช่
มันเกี่ยวกับ วัสดุ
มันมันเกี่ยวมันเกี่ยววัสดุภาพอย่างที่ว่าถ้าสมมติว่าเราเข้าใจ
ภาพใหญ่ไง
phase diagram เนี่ยเวลาที่เราเราสร้างวัสดุขึ้นมา
เออ
เวลาที่เราตอนที่โลหะเนี่ยมันมันเป็นของเหลวอยู่โดนความร้อนเนี่ยถ้าเราจุ่มลงไปน้ำเย็นทันทีมันก็จะทำให้
อืม อืม
phase diagram เปลี่ยนไปอย่างนี้แล้วทำให้โครงสร้างมันเป็นยังไงแล้ววิศวกรก็ต้องเข้าใจว่าแต่ละชนิดของโลหะที่เราทำมาเนี่ยมันมีสมบัติยังไงด้วยใช่แข็งไหมเปราะไหม
อืม อืม เออ
ทนความเอ่อนำความร้อนอะไรยังไงครับผม
อืม ก็คือเรียนเป็นเชิงบรรยายด้วยคำนวณด้วย
โอ้ผมว่าผมว่าบรรยายประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
จำได้ว่าจำ
ใช่แล้วก็มันไม่ได้มีแค่โลหะเนาะมันก็จะมีอย่างอื่นเช่นโพลิเมอร์
เออมีโพลิเมอร์
เออมีโพลิเมอร์ด้วยนะครับมีเซรามิกอะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นบทจำได้ว่าพวกโพลิเมอร์เซรามิกเนี่ยอาจจะเป็นบทท้ายๆแต่ว่าแรกๆเนี่ยเราจะเรียนแบบโลหะเยอะมาก
อืม อืม
ใช่ครับแล้วก็พอหลังจากที่เราเรียนพวกวัสดุที่เป็นชนิดเดี่ยวๆเสร็จละเราก็จะเรียนวัสดุแปลกๆอย่างเช่น smart material ครับ composite material ก็คือ
smart material
ใช่ composite material ก็คือเหมือนกับเอาเอาโลหะแต่ละแต่แต่หลายชนิดเนี่ยมารวมกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะเรียกว่า composite material
รวมกันแต่ smart นี่ก็คือเป็น material แบบเท่ๆ
ฉลาดฉลาดอ่าเป็นแบบว่าสมัยใหม่นิดนึงฉลาดฉลาด
สมัยใหม่
ก็คือมีคุณสมบัติแปลกๆแหละว่า
นิดนึง อ่าอย่างเช่นแบบ โดนความร้อนแล้วมีการเปลี่ยนรูปยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับอืมประมาณนั้นครับผมก็
อ๋อ เดียวครับ
อืม
หวังว่าวันนี้เนี่ยน้องๆจะได้ความรู้นะครับเกี่ยวกับวิชาปีหนึ่งแล้วก็ถือว่าเป็นถ้ายิ่งเราเรารู้ก็เหมือนเป็นภูมิต้านทานเนาะในการที่แบบว่าเอาไปเผชิญโลกกว้างนะครับในในปีหนึ่งของวิศวะนะครับ
ก็จะได้เห็นด้วยแหละว่ามันเฮ้ยมันน่ามันมีความสำคัญนะแล้วทำไมเราถึงควรที่จะตั้งใจเรียนถ้าเราเริ่มอินกับวิชาใดวิชาหนึ่ง
อืม ใช่ใช่ อืม
แสดงว่าเราอาจจะเริ่มมาถูกทางแล้วว่า
อืม
เฮ้ยวิชานี้เฮ้ยมันมันเอาไปใช้อย่างนี้ว่ะมันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราจะแบบเอามีเริ่มมีเซนส์วิศวกรแล้วที่ไหน
อืม อืม
จริงๆก็จะบอกว่าวิชาพื้นฐานพวกนี้ก็เหมือนกับ
อืม
ให้น้องๆเนี่ยได้แบบสำรวจตัวเองด้วยเนาะ
อืมอืม
เออว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเข้าไปเรียนวิศวะแล้วเนี่ย feeling มันประมาณเนี้ยเออเราจะรับกับวิชาที่มันคำนวณหนักๆไหวไหมอะไรเงี้ยครับเพราะนั้นก็คิดว่าอืมคอนเทนต์เนี้ยนะน่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลยกับน้องๆที่กำลังอยู่ปีหนึ่งเนาะยังไม่รู้ว่าเออทิศทางที่เราจะเจอต่อไปเนี่ยในเวลาอันไม่นานเนี่ยจะเป็นยังไง
อืม ครับก็สำหรับวันนี้ครับพวกเราก็ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับ
บบ๊ายบายครับ